ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากซองนะครับ
ตอนนั้นนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยยังมีลูกค้าที่ดูคลิปใช่ซึ่งเราดีใจมากก็ต้องขอบคุณคุณน้องมากๆเลย
อ๋อ
แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามาได้เลยลดสิบแน่นอน
อ๋อรถอีก
อ่าลดอีกครับลดอีกลดต่อนะฮะ
รถต่อไปอีกอ๋อ
ยังลดต่อ
ถ้าใครนะครับเข้ามาที่ปากซองนะครับ มาพักที่สบายดีวัลเล่นะ บอกว่ามาจากไทยลาว together นะ คุณยอดลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
ปากซอง แดนหนาว ลาวใต้ จำปาสัก วันนี้เรามาทำความรู้จักปากซองแดนหนาวกันครับ เป็นพื้นที่ที่ราบสูงนะครับ ที่หนาวตลอดทั้งปี อยู่ที่แขวงจำปาสักลาวใต้ครับ เป็นอาณาเขตบริเวณกว้างถึง สามแสน กว่าเฮกตาร์ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรเองครับ แต่การเดินทางจะขึ้นตลอด จนบางครั้งทำให้เราหูอื้อได้ เหมือนกับเราขึ้นเครื่องบินครับ พอขึ้นมาถึงข้างบนนี้ ความรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะอากาศหนาวที่มากระทบตัวเรา ทำให้ปากซองที่นี่มีอากาศหนาวตลอดทั้งปี นะวันนี้ที่ผมอยู่กลางวันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศา และตอนกลางคืนผมเปิดดูอุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศา
และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแวะพักนะครับ นั่นคือทางผ่านฮะก็เรียกว่าปากซองไฮแลนด์นะฮะผมเห็นป้ายว่ามีความสูงเหลือระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เมตรนะมิน่าละถึงไม่ถึงได้อากาศเย็นทั้งปี คล้ายๆกับเชียงขวางเชียงขวางก็ประมาณขนาดนี้เลยนะ เป็นความสูงที่ทำให้เรามีอากาศเย็นทั้งปีฮะแล้วก็หน้าหนาวนี้ที่นี่หนาวมากๆนะ เลยเหมาะกับการที่ปลูกกาแฟครับที่นี่เลยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่ราบสูงบริเวณนะ จะจำได้กันไหมครับที่ราบสูงบริเวณที่ก่อนหน้านี้พี่เบิร์ดเข้ามาโฆษณานะฮะนั่นคือไร่กาแฟไงและที่ข้างหลังของผมที่เห็นอยู่นี่ก็คือไร่กาแฟนั่นเองนะฮะก็เลยเป็นจุดชมวิวก็คือเขาอยากจะให้มาดูการปลูกกาแฟ การเห็นต้นกาแฟ เห็นคนสวนทำไร่กาแฟ และขณะเดียวกันก็มาแวะชิมกาแฟหอมๆนะ แล้วผมก็เคยมาหลายๆรอบแล้วนะ แล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกาแฟฮะมาซื้อซ้ำอีกทีหนึ่งชอบมากนั่นคือสบู่ที่ผสมกาแฟเอาไว้สำหรับอาบน้ำนะ <laughs> ทั้งกิน ทั้งทา ทั้งถู <laughs> นะเอาให้ครบเลย ในเมื่อเราจะมาปากซองแล้วนะ มาซื้อผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของเขามาอุดหนุนนะฮะ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของเขาสินค้าท้องถิ่นนะ แต่ละคนผมก็เห็นนะข้างล่างนะ คนไทยมาเยอะมากๆเลย มาซื้อเม็ดกาแฟกลับบ้าน ได้ข่าวมาว่าเมล็ดกาแฟที่บนปากซองเนี่ยเขาส่งออกต่างประเทศแล้วก็ได้มีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆด้วยนะอ่านี่คือถือว่าเป็นทางผ่านที่เมืองปากซองอีกแห่งหนึ่งครับแล้ววันนี้ผมขึ้นมาปากซองแล้วอากาศเย็นมากๆเลย แล้วผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยครับที่สบายดีวัลเล่ฮะที่นี่นะจำง่ายเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ จำง่ายๆเลยนะที่นี่นะ เห็นจักรยานสีแดงตัวนี้ไหม กับป้ายคำว่าปากเซหลักที่ สามสิบสาม จากข้างล่างลงมา สามสิบสาม กิโลเนี่ย เจอสบายดีวัลเล่ ผมมาตั้งแต่ครั้งแรกนะ เจ็ด ปีที่แล้ว ยังอยู่เลยนะ
ยังอยู่คันเดิม
ยังอยู่เลยนะ เมื่อปีที่แล้วผมมาครับ แล้วก็กลับมาที่นี่ ขึ้นมาที่นี่ แล้วก็มาพักที่นี่ คือก็ยังมีความสุข ก็ยังแบบสะดวกสบาย นอนพักเมื่อคืนนี้หลับสบายมากๆเลย
อืม ดีเลยครับ
กำลังดีเลย
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ดึก
อืม
ๆ ก็ สิบแปด เช้า ๆ ก็ ยี่สิบ ต้น ๆ
ยี่สิบต้นๆเมื่อวานนี้กะจะกลับมาให้ขึ้นมาเพื่อให้ทันพระอาทิตย์ตกดินนะ ไม่ทันเลย เพราะว่าทริปนี้ที่เราไปโดยกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวพาผมไปลึกมากๆ และวันนี้เราจะมาบุกที่ปากซอง และคุณเชื่อไหมว่าปากซองมีอะไรมากกว่านั้นอีก ไม่ใช่เพียงแค่ตาดเยือนตาดฟานนะ เดี๋ยววันนี้เราจะบุกขึ้นไปอีก แต่ยังไงซะคุณขอบอกเลยว่าถ้ามาปากซองนะครับ อย่ามาเพียงแค่เช้าแล้วก็กลับเย็น มาค้างที่นี่ มาพักที่นี่ มานอนที่นี่ แล้วคุณจะรู้เลยว่าตอนเช้าๆเนี่ยอากาศดีขนาดไหน ตอนนี้อยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปดองศา
น่าจะสิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้ครับ
เย็นเลย แล้วขนาดข้างล่างเนี่ยประมาณเมื่อวานนี้ประมาณสักยี่สามสิบ ยี่สิบเก้า
ครับ
ขึ้นมานี่แบบหนาว หนาวทั้งปีเลยไหม
ก็ทั้งปีครับ จริง ๆ ก็ต้องเรียกว่า ถ้าอย่างหน้าร้อน หน้าหนาวเนี่ยหนาวอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดช่วงที่สมมุติถ้าเทียบกับเมืองไทย อย่างงี้นะ ถ้ากรุงเทพเริ่มเย็น ๆ ที่นี่ก็หลุดไปตัวเดียวแล้ว
อืม
เลขหลักเดียวแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอย่างช่วงหน้าร้อนเอง
อืม
ถ้าเกิดในเมืองไทยอาจจะสัก สามสิบ
อืม
หรืออย่าง เอ่อ ทางเวียงจันทน์ อย่างงี้นะครับอาจจะสัก
อืม
ยี่สิบเก้า ที่นี่ก็จะสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่
อื
ครับยี่สิบห้า
ม
เต็มที่
นะฮะ
ก็เย็น
ก็เย็นตลอดทั้งปีเลย
ใช่ เย็นทั้งปีใช่ครับ
อิจฉามากเลยได้อยู่ที่นี่ตลอดเวลา
<laughs>
<laughs> หิวกาแฟแล้วไปกินกาแฟกันดีกว่า
ครับ เชิญครับ เชิญครับ ปีนี้เองที่ ที่ลาวก็คึกคัก มีที่เที่ยวใหม่ ๆ หลายที่ เหมือนอย่างที่คุณน้องจะไปช่วง
โอ้
ช่วงบ่าย
ครับ
อ่า ที่ อ่า ตาดพริกเสือก็ ก็เป็นที่ที่กำลังเหมือนกับเป็นที่รู้จัก
อ่า
แล้วก็คนก็มาเที่ยวกันคึกคัก
โอ้ดีจังเลย
ครับคึกคัก แล้วก็จริง ๆ ก็ต้องอยาก หลาย ๆ ครั้งเนี่ยสิ่งที่เสียดาย ก็คือต้องปฏิเสธลูกค้าว่ามาถึงแล้วก็ห้องไม่มีแล้ว
อ๋อ
ก็เลยอยากว่า ว่าถ้าเกิดว่าอาจจะมาแล้วก็อยากให้จองกันก่อนในช่องทางของที่ resort อย่างงี้ครับ จากเฟซบุ๊ก
อืม
จาก เอ่อ จาก ไลน์ จาก WhatsApp ก็แล้วแต่ลูกค้า
โอ้ตอนนี้ก็คือว่าต้องจองกันมาก่อน
แต่แต่อยากให้จองมาก่อน
ไม่อย่างนั้น
ใช่ๆๆใช่
ไม่งั้นคือจะเต็มไม่พอ
หลายๆครั้งช่วงเย็น ๆ มาปุ๊บก็ห้องเต็มไปแล้ว
อ๋อดีใจจังเลยโอ้โห
ก็เสียดาย <laughs> ขอบคุณ
ดีใจด้วยเลยจริงๆเลยคนเข้ามาเยอะๆมากๆ
ครับ ๆขอบคุณครับ
แล้วมันกลับมาทำให้มีชีวิตชีวามากขึ้น
ใช่
มีการเดินทางมากขึ้น
ใช่ใช่ครับ ก็ดีครับ เหมือนกับ เอ่อ เส้นทางตรงนี้เองที่ปากซองเองก็คึกคัก
อืม
ทางนู้นไปทางไหนก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ ก็ ก็ชื่นใจ
แล้วที่แห่งนี้ที่ปากซองเลยเป็นอาณาบริเวณที่เกิดพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ใหม่ๆแปลกๆ เปรียบเสมือนบ้านเราที่เอเชีย แต่มีพันธุ์ไม้จากเมืองหนาวทางฝั่งยุโรปเข้ามาผสม เราเลยได้ยินข่าวออกมาเรื่อยๆว่า นักพันธุ์พืชวิทยาที่สปป.ลาวได้ค้นพบสปีชีส์สายพันธุ์ใหม่ๆของพันธุ์พืชถึง สิบสาม ชนิด แล้วก็เป็นพันธุ์พืชที่ควรค่าต่อการศึกษาต่อ และยังมีอีกมากมายในปากซองที่เรายังไม่ได้พบเจอ
ทำให้อากาศบริสุทธิ์มลพิษทางอากาศน้อย ทำให้เหมาะสมแก่การพักผ่อน เหมือนกับการเติมสิ่งที่ขาดหายไปกับชีวิตเลยทีเดียว ธรรมชาติที่มีเสียงน้ำตก เสียงนก เสียงแมลง เสียงประสานกันที่สามารถเยียวยาจิตใจให้สงบได้เป็นอย่างดี ที่เมืองปากซองมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย น้ำตกตาด ตาดเยือง ตาดฟาน ตาดเสือ ตาดผาส้วม ตาดจำปี ตาดขมึด ตาดตะเก็ด และตาดอีกมากมายที่รอการค้นพบ ณ ที่ราบสูงบริเวณแห่งนี้ คนลาวเอิ้นว่าบ่อละเว้น ซึ่งคำว่าละเว้น เป็นชื่อของชนเผ่าในอดีตของที่นี่ และพวกฝรั่งเรียกพื้นที่นี่ว่าโบละเว้น ดินแดนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดงหัวสาว เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก สปป.ลาว เดิมนั้นพื้นที่แห่งนี้เป็นภูเขาไฟ ในอดีตที่ดับไปแล้ว ที่มีระดับความสูงที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล
โอ้ ตอนนี้นะฮะ หมอกขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วก็มีละอองเล็กๆนะครับ ซึ่งเราเพิ่งเจออากาศหนาวอย่างนี้นะ ประมาณ สองสาม วันมานี้นะครับ แล้วก็จะหนาวขึ้นหนาวขึ้นเรื่อยๆนะ อากาศค่อนข้างเย็นเลย เราจะเห็นว่าบรรยากาศอย่างนี้นะ สีของการท่องเที่ยวนะก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยครับ
ทำให้อากาศที่เนี่ยเย็นสบายทั้งปี ว่ากันว่าที่นี่ไม่มีฤดูร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีไม่เกิน ยี่สิบห้า องศา ในดินภูเขาไฟที่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นแหล่งเพาะปลูกพันธุ์พืชนานาพันธุ์มากมาย และหายาก
อยากบอกเจ้า นับวันเวลา
เอ่ออย่างเหมือนกับมันจะมีกลุ่มที่มา adventure
อืม
อ่าเหมือนอย่างถ้าเกิดว่าเอ่อเหมือนน้ำตกขยิกเสือที่กำลังจะไปนะครับมันก็มีเส้นทางเดินป่าบ้านหนองหลวง
อืม
ที่แบบอ่ะคนก็กำลังตื่นเต้นกันหรือว่าอย่างไปเซปองลายที่เป็นแบบ adventure หน่อยอย่างนี้ก็จะได้นักท่องเที่ยวกลุ่มที่เป็นแบบวัยรุ่นผจญภัยหน่อยอย่างนี้ครับก็มาซึ่งอย่างเซปองลายเองหรือว่าขยิกเสือเองที่จะไปเดินเดินป่าบ้านหนองหลวงเนี่ยก็มีหลายทางเลือก
อืม อืม
สมมุติถ้าเกิดพักกับเราออกเช้าเดินเสร็จกลับมาพักที่เดิม
อืม
เอ่อนอนที่รีสอร์ทก็ยังทันก็เปิดเผื่อเป็นตัวเลือก
อืม อืมใหม่
ใหม่ๆที่เหมือนกับอ่าหลายคนอาจจะเคยมาละมาตาดตาดเยืองตาดฟานไป <coughs> ไปทางปากซองแล้วตรงนี้ก็มันมีแบบมีอีกที่หนึ่งท่องเที่ยวได้อย่างงี้ครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ทำให้ที่นี่ก็น่าเที่ยวขึ้น
อืม อื ม อืมแสดงว่ากลุ่มคนที่เคยเที่ยวเที่ยวเนี่ยเป็น Family เป็นครอบครัวเนี่ยกลายเป็นวัยรุ่นกลายเป็นคนที่เป็น adventure มากขึ้น
ใช่ๆสำหรับเป็นกลุ่มที่เพิ่มขึ้นพูดอย่างงี้ดีกว่า
มาประจนภัย เพิ่มขึ้นอ่า
ใช่เหมือนส่วนของ
เพิ่ม
Family เองผู้ใหญ่ที่ อ่า เคยมาบางทีก็อะกลับมาอีกครั้งฉันฉันไม่เดินทางแล้วนะฉันพักผ่อนอย่างเดียวมานอนเล่น
อืมอืม
มาดูเอ่อมานั่งเล่นดื่มเบียร์อย่างเงี้ยพักผ่อนหรือก็อีกแบบหนึ่งก็มาลุยเลย
อืม อืม
โอ้ตื่นเต้นนะ
ครับ
มาแบบมาเปิดเส้นทางมาดูอะไรใหม่ๆ
อืม
ใช่
เมื่อกี้ก็เห็นกลุ่มหนึ่งนะมันก็ยังคุยกันเลยว่าเขาบอกว่าเขาเคยมานอนที่นี่แล้วกลับมาพักอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ครับอะฮะ
เออ นะเป็นเสน่ห์นะ
ครับก็จริงๆหลักๆก็อากาศแล้วก็เรื่องน้ำที่คุณพ่อพูดถึงอย่างงี้ครับเหมือนได้มาพักผ่อนได้มาชาร์จพลัง
อืม อืมได้มาชาร์จพลัง
ได้มาชาร์จพลัง
จริง
เราเองก็พยายามเอ่อทำที่พักให้เหมือนกับตอบโจทย์เรื่องนี้
ๆอืม
ครับให้ลูกค้าได้สัมผัสกับธรรมชาติได้รู้สึกพักผ่อนจริงๆ
อืม อืมฮึ
ใช่แล้วก็มีตัวเลือกของการที่อยากจะเอ่อเหมือนอยากอยากจะอยากจะนั่งดื่มกาแฟฉันเป็นสไตล์อยากจะนั่งที่สระว่ายน้ำฉันเป็นสไตล์ที่อยากจะออกกำลังกาย
อ่าฮะ อืม
อะไรอย่างงี้เราก็จะมีบริการให้ครับ
อืมดีจังเลยฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะกลับมาทีไรก็ไม่ผิดหวังทุกทีเลยนะ
<laughs>
<laughs> ถามหน่อยถ้าติดต่อโดย ไทยลาว together คราวที่แล้วได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โอ้แน่นอนครับเพราะว่าจากจากตอนนั้นนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยยังมีลูกค้าที่ดูคลิปแล้วก็บอกว่าเนี่ยดูคลิปนะเขาบอกว่าลดสิบอย่างงี้เราก็ยังให้อยู่
มีคนมาขอไหม
นะครับ มีมีครับมีเรื่อยๆนะครับ
มีคนมาขอมีคนเรื่อยๆเลย
ใช่ๆซึ่งเราดีใจมากก็ต้องขอบคุณคุณน้องมากๆเลยแล้วก็อยากให้เอ่อทางเรียกว่าชาวช่อง
อ๋อ ครับ
<laughs> ท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าเกิดว่ามาได้เลยลดสิบแน่นอน
อ๋อลดอีก
อ่าลดอีกครับลดอีกลดต่อนะครับ
ลดต่อไปอีกอ๋อ
ยังลดต่อ ครับก็ถ้าเกิดว่าแจ้งมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราพิเศษให้เลยทันที
อ่าเห็นไหมน่ารักมากๆเลยคุณยอสนะถ้าใครนะครับเข้ามาที่ปากซองนะครับมาพักที่สบายดีวัลเล่นะบอกว่ามาจาก
ครับ <laughs>
ไทยลาว together นะคุณยอสลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย <laughs> ขอบคุณมากคุณยอสโอ้ขอบคุณครับ
เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงควางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอกันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจ อทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.